สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าว manchester united กันต่อนะครับผม ก็สำหรับ manchester united นะครับต้องบอกว่าช่วงนี้มี 2 นักเตะที่กำลังเป็นข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงอย่างหนักเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกองกลางของบาร์เซโลนาแล้วก็เบนจามินเชสโกนะครับกองหน้าวัย 19 ปีของเรดบูลซัลซ์บวร์กสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการโพสต์ทวิตของนักข่าวนะครับผมที่มีความน่าเชื่อถือระดับ tier หนึ่งเลยทีเดียว โดยเขาได้ออกมาอัปเดต 2 ข่าวนี้นะครับผม โดยข่าวแรกจะเป็นของแฟรงกี้เดยองนะครับ บอกว่าดีลของทางแฟรงกี้เดยองเนี่ย manchester united นั้นยังคงให้ความสนใจอยู่นะครับ แต่ตอนนี้มันจะมีบางอย่างเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยนะครับ นั่นก็คือถ้าหากเจ้าตัวนี่ ไม่มีความต้องการที่จะย้ายมาเล่นกับทีมปีศาจแดง พวกเขาก็จะไม่ตามตื้ออีกต่อไปแล้วนะครับ ให้บอกมาคำเดียวเลยนะครับว่าจะมาแมนยูหรือว่าไม่มาเขาจะไม่ตามตื้ออีกแล้วนะครับ และอีกข่าวหนึ่งก็คือทางด้านของเบนจามินเชสโกนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ได้เปิดโต๊ะเจรจาอย่างเป็นทางการที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่ในตอนนี้เองทางปีศาจแดง สั่งชะลอเรื่องนี้ลงไปก่อนนะครับ ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับผม ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม